เขาร้อยเจ้าบางพันกับร้อยสี่ร้อยห้าไปหรอก มันเป็นบางไปไปเอาเปิดราคาบ่ต่ำเลย
เขาบ่ได้เปิดหรอกลักหาพุ่นน่ะ
บางไปได้เป็นสนะ ว่าผู้ใดหรอก
แม่นมันไปบ่ได้เพราะว่าแต่บังไฟ
เอานี่ของกระจอกก็ได้
ว่าต้องของไป
นี่ล่ะกันว่า
เอาสายสายมันนึงเห็นปะ
นี่เหรอ เวลาไม่เลี้ยงครับผมเข้าประกวดครับ ผมโลโก้ครับโลโก้
ก็ฟอน ราคาร้อยสี่เนาะสู้แล้วฟอนเนาะ เฮ้ยฟอน สายฟอนมันธรรมดาเนาะ
จัดเลยเนาะ
เออ
ต้องจัดครับต้องจัด
ไปหนึ่งสองสามไป ร้อยสี่ถอยอีกด้วยเนี่ย ร้อยสี่ถอยอีกด้วยเนี่ย ผมเนี่ยถอยอีกร้อยสี่ถอยอีกด้วยเนี่ย ถอยอีกว่า
อืมไปไปไปนั่นแหละสู่ข้อห้อง สวย
ปึ๊บปึ๊บ
เอา เอา
ร่วงเนี่ย ภาพมันนวล เนี่ยเนี่ย อยู่ใส่บ้านลาด
ทีมงานครับทีมงาน
ก็ทอบ้านลาดเนี่ยทางเขาลาดเขามา
เอารถสนามมัน
สนามทึ่งนู่น แค่หน่อย
เออแค่น้อยมองเขาลัดมาฮะโอ้ใกล้ๆกันลัด
ใกล้ๆกัน
ปึ๊บ โอ้ยเป็นสันเนาะเลยเนาะ สูงครับวะ
อยู่เด่นน่ะ เบรกแล้ว
โอ้ยยิงหน้าคนอีกแล้วครับ
โอ้ย เหมือนเดิม มองเก่าเลย
โอ้ย
ที่เดิม
เดี๋ยวกู เอียงวะ
แม่เน่าผู้เก่ามาแม่เก่า
เอา
ต้องการ
ไป สามสิบสามสิบเนาะ
โอ้ชิบหายแล้ว ยังยังยัง
เอาเอามึงเอา มึงเอา
ยังครับเห็นอยู่